สวัสดีครับผม วันนี้เอา สาระ มาฝากหน่อยครับ จะมา ขยายหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ เอาไว้ ฉีดรดผักครับ หน้าฝนครับ โรคผักเชื้อลงเชื้อราครับ เอาไว้ฉีดพ่นผักพ่นต้นไม้พ่นอะไรครับ เนี่ยถ้าขยายแล้วมันจะเขียวอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมีข้าวสุกนะครับ หัวเชื้อครับ หัวเชื้อนี่มันเป็นของ ไอ้นี่นะครับ มหาลัย วิทยาเขตกำแพงแสนครับ ได้เกษตรศาสตร์ครับ ของแท้ครับ แล้วก็ เนี่ยข้าว ก็หัวเชื้อ โรยไปเลยครับ ไม่ต้องเอาข้าวเยอะครับถุงเล็กก็เอาข้าวเล็ก แล้วก็ใส่หัวเชื้อไปพอประมาณนะครับถ้าใส่น้อยมันก็จะ สู้ ราข้าวไม่ได้นะครับมันเป็นเชื้อราเหมือนกันครับ ใส่พอดีพอดีกันครับ ขาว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 ให้เข้ากัน เชื้อมันเดินดีก็จะเป็นสีเขียว สีเขียว แบบนี้ นะครับจะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหม เนี่ย เราก็มัดครับ เป่ามันพองๆหน่อย ไว้ฉีดผักฉีดอะไรได้นะครับ มันไม่ใช่สารเคมีนะอันนี้ มันเป็นเชื้อรารักษาโรคครับ เนี่ย ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เจาะครับไม้จิ้มฟันเจาะ เจาะไปเลยครับ เจาะไปเลย20-30 รูเจาะไปเลย เจาะไปเลย เจาะแล้วก็เกลี่ยข้าวบางๆนะให้มันบางๆอย่าให้มันเป็นกองเป็นกระจุกนะครับเกลี่ยมันบางๆบางๆในถุงเนี่ยครับ ให้มันกระจายกระจายเต็มถุงครับ แล้วก็จับงี้ครับเนี่ย ให้มันโป่งครับอย่าให้มันไปกองกันอยู่ให้ถุงชั้นบนมันไปติดข้าวนะครับ เนี่ย ให้มันพองๆไว้อย่างนี้โป่งๆไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหม ทิ้งไว้ประมาณทัก3 วัน 7 วันครับกำลังดีครับ3 วันก็เริ่มเขียวครับเนี่ยถ้าได้มันจะเขียวแบบนี้ครับจะขึ้นเขียวแบบนี้ เราก็เอาไปผสมน้ำครับผสมน้ำแล้วฉีดพ่นผัก พวกต้นไม้พวกอะไรเราได้ครับ อันนี้มันเป็นแล้วครับผมทำไว้ประมาณ7 วันนะครับ6 วันครับไม่ถึง7 วันนะครับ เชื้อเดินดีมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับ นี่ครับคือใช้ได้แล้วครับ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็นำข้าวเนี่ยครับที่เราทำไปวางไว้ครับไปวางไว้แบบนี้นะครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ